สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณนรีรักษ์อัครโภคินนะคะ มาจากศูนย์เฝ้าระวังสุขภาพหนึ่งเดียวมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ หรือผ่อดีๆกลางนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสาธิตการใช้งานดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่อดีๆ PGS และการใช้งานแอปพลิเคชันผ่อดีๆ PGS ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่ามีขั้นตอนอย่างไรบ้างค่ะ จะใช้การแอปพลิเคชันผ่อดีๆ PGS นะคะ จะต้องทำอย่างไรบ้าง ขั้นตอนแรกค่ะ ติดตั้งและดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่อดีๆ ขั้นตอนที่ 2 ติดตั้งและดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน PODD PGS ค่ะ เมื่อเรามี 2 แอปพลิเคชันนี้แล้วนะคะ ก็สามารถใช้งานได้เลยค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ จะมาสอนและสาธิตการติดตั้งและลงทะเบียนใช้งานแอปพลิเคชันผ่อดีๆ หรือ PODD PGS นะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ กดเข้าไปที่ Play Store โดยสังเกตสัญลักษณ์นำรูปนะคะ 2. ในช่องค้นหาให้ค้นหาคำว่าผ่อดีๆ หรือ PODD นะคะ เมื่อเรากดค้นหาแล้ว หน้าจอจะแสดงแอปพลิเคชันที่เราค้นหาคือผ่อดีๆ สัญลักษณ์ดังรูปค่ะ กดดาวน์โหลดหรือติดตั้งนะคะ รอจนกว่าแอปพลิเคชันจะดาวน์โหลดและติดตั้งสำเร็จ เมื่อสำเร็จแล้วจะปรากฏหน้าต่างดังรูปค่ะ ให้เกษตรกรทุกท่านนะคะ กดคำว่าลงทะเบียน ในกรอบสีแดงด้านขวามือนี้เลยค่ะ เมื่อกดลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แอปพลิเคชันจะให้กรอกรหัสพื้นที่ของเกษตรกร โดยรหัสพื้นที่ที่ได้นะคะ จะมาจากเจ้าหน้าที่อปท.ต้นสังกัดของเกษตรกรเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น รหัสพื้นที่ 1 2 3 4 เกษตรกรกดไปที่ช่องสี่เหลี่ยมที่มีเส้นกระพริบตรงลูกศรชี้ตรงนี้นะคะ กรอกเข้าไปเลยค่ะ รหัสพื้นที่ 1 2 3 4 เมื่อกรอกเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กดต่อไป เมื่อกดต่อไปแล้วค่ะ หน้าจอจะแสดงให้เกษตรกรนะคะ กรอกข้อมูลส่วนตัว โดยกรอกชื่อ นามสกุล เลขที่บัตรประชาชน 13 หลัก เบอร์โทรศัพท์มือถือที่ติดต่อได้ ในกรณีถ้ามีอีเมลนะคะ เกษตรกรกดเพิ่มอีเมลได้เลยค่ะ และดูข้อมูลพื้นที่ของเกษตรกรเอง ตรงกับข้อมูลเกษตรกรหรือไม่นะคะ เมื่อกรอกข้อมูลส่วนตัวเรียบร้อยแล้ว กดบันทึกค่ะ เมื่อกดบันทึกหรือยืนยันเรียบร้อยแล้ว หน้าต่างแอปพลิเคชันจะปรากฏหน้าลงทะเบียนค่ะ ลงทะเบียนคุณลงทะเบียนสำเร็จแล้ว จะปรากฏชื่อบัญชีผู้ใช้รหัสผ่าน ในส่วนนี้นะคะ เป็นส่วนสำคัญค่ะ ให้เกษตรกรทุกท่านนะคะ จดหรือแคปหน้าจอ เพื่อจดจำชื่อบัญชีผู้ใช้และรหัสผ่าน โดยชื่อบัญชีผู้ใช้และรหัสผ่าน จะนำไปเข้าใช้งานแอปพลิเคชัน PODD PGS นะคะ ต่อไปค่ะ ในขั้นตอนการติดตั้งและการใช้งานแอปพลิเคชัน PODD PGS นะคะ เหมือนกันค่ะ ให้กดไปที่ Play Store ค้นหาคำว่า PODD PGS กรอกดังรูปเลยนะคะ หน้าต่างจะแสดงแอปพลิเคชัน PODD PGS ให้เกษตรกรทุกท่านนะคะ กดเลือกที่แอปพลิเคชันนี้ในวงกลมสีแดงนะคะ และดาวน์โหลดติดตั้งจนกว่าจะติดตั้งสำเร็จค่ะ ต่อไปเมื่อติดตั้งหรือดาวน์โหลดสำเร็จแล้ว หน้าต่างจะแสดงการเข้าใช้งานแอปพลิเคชัน PODD PGS ค่ะ โดยจะให้เกษตรกรระบุชื่อบัญชีผู้ใช้และรหัสผ่าน โดยเกษตรกรนะคะ กรอกข้อมูลบัญชีผู้ใช้และรหัสผ่าน ที่เราได้จากแอปพลิเคชัน PODD เมื่อกี้ค่ะ เมื่อเกษตรกรกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้กดยืนยันปุ่มสีส้มด้านล่างในวงกลมสีแดงนะคะ เมื่อยืนยันเสร็จเรียบร้อยแล้ว แอปพลิเคชันจะให้ใส่รหัสเข้าร่วมกลุ่ม หรือรหัสกลุ่ม เกษตรกรสามารถรับรหัสกลุ่มได้จากเจ้าหน้าที่อปท.ต้นสังกัดค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เมื่อได้รับรหัสเข้าร่วมกลุ่มแล้ว ให้เกษตรกรกรอกข้อมูลรหัสกลุ่ม กรอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้กด Submit ในวงกลมสีแดงค่ะ เมื่อกดแล้วก็สามารถใช้งานแอปพลิเคชัน PODD PGS โดยจะปรากฏหน้าต่างดังรูปนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการใช้งานแอปพลิเคชัน PODD PGS ในการบันทึกข้อมูลแปลงของเกษตรกรเองค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าจะมี ในขั้นตอนแรกค่ะ ให้เกษตรกรนะคะ เลือกเกษตรกรสัญลักษณ์รูปคนหมายเลข1ด้านล่างนะคะ เมื่อเกษตรกรกดแล้วจะมีสัญลักษณ์บวกในวงกลมสีส้ม หรือตรงตำแหน่งที่2 กดเพิ่มบวกตรงนี้ได้เลยค่ะ เมื่อเรากดไปแล้วนะคะ แอปพลิเคชันจะโชว์หน้าต่าง เป็นการกรอกข้อมูลส่วนตัวของเกษตรกรเอง ตามภาพนะคะ โดยข้อมูลเกษตรกรที่เกษตรกรต้องปลูก ขอโทษค่ะ ในข้อมูลเกษตรกรที่เกษตรกรจะต้องกรอกนะคะ 1. รูปโปรไฟล์ รูปโปรไฟล์ค่ะ สามารถถ่ายรูปตนเองณขณะกรอกข้อมูลหรือเลือกจากคลังภาพได้ค่ะ โดยเมื่อเลือกจากคลังภาพเรียบร้อยแล้ว บนหน้าต่างการเลือกรูปภาพด้านบนขวามือ จะมีสัญลักษณ์ ถูกให้เกษตรกรนะคะ กดเลือกสัญลักษณ์ถูก รูปภาพก็จะปรากฏในรูปโปรไฟล์ค่ะ หรือ รูปโปรไฟล์สามารถถ่ายรูปตนเองณขณะนั้น หรือเลือกจากคลังภาพได้ค่ะ 2. คำนำหน้าชื่อ เกษตรกรกรอกคำนำหน้าชื่อ นาย นาง หรือนางสาว ชื่อ นามสกุล เลขที่บัตรประชาชน กรอกข้อมูลให้ตรงกับเลขบัตรประชาชน ชื่อ นามสกุล เลขที่บัตรประชาชน เกษตรกรกรอกชื่อ นามสกุล เลขที่บัตรประชาชน ให้ตรงกับบัตรประชาชนของตนเองนะคะ เบอร์โทรศัพท์ของเกษตรกรที่สามารถติดต่อได้ วันเดือนปีเกิดโดยระบุวัน เดือน และปีเกิดเป็นพ.ศ.ค่ะ ระบุเพศ สถานภาพสมรส มีบุตร และกรอกข้อมูลที่อยู่ของเกษตรกรค่ะ บ้านเลขที่ หมู่ที่ บ้าน เช่น บ้านดอนหวาย ตำบล อำเภอ จังหวัด และรหัสไปรษณีย์ค่ะ และสุดท้ายนะคะ เป็นพิกัดแผนที่ของที่อยู่หรือแปลงของเกษตรกรเอง โดยเกษตรกรสามารถกรอกข้อมูลได้2แบบนะคะ 1. เกษตรกรอยู่ในพื้นที่ของตนเอง พื้นที่แปลงของตนเอง สามารถกดเลือกตำแหน่งปัจจุบัน หรือ 2. สามารถกดเลือกหาในแผนที่ได้เลยค่ะ เมื่อเกษตรกรกรอกข้อมูลพื้นฐานของตนเองเรียบร้อยแล้วนะคะ จะปรากฏหน้าดังซ้ายมือค่ะ จะเป็นหน้าของข้อมูลเกษตรกรเอง โดยจะโชว์รูปโปรไฟล์ ชื่อนามสกุล ที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ และ QR Code ค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการสาธิต การบันทึกข้อมูลแปลงปลูกค่ะ โดยการเพิ่มข้อมูลแปลงปลูก จะเป็นแปลงที่เกษตรกรต้องการการรับรองเป็นแปลงอินทรีย์นะคะ กดเพิ่มในตำแหน่งที่ 5 สัญลักษณ์บวกขวามือค่ะ เมื่อเรากดเพิ่มแปลงปลูกแล้ว จะเป็นการบันทึกข้อมูลแปลงปลูก โดยเกษตรกรจะต้องกรอกข้อมูลแปลงดังนี้ค่ะ แปลงที่เป็นลำดับแปลง ชื่อแปลงเป็นชื่อที่เกษตรกรตั้งขึ้นมาเองเพื่อจดจำแปลงนั้นๆของตนเองนะคะ ผู้ถือครองกรรมสิทธิ์ หมายถึงใครคือเจ้าของแปลงที่เกษตรกรบันทึกค่ะ 3. การจัดการ การจัดการหมายถึงใครเป็นคนทำแปลงเกษตรกรที่กำลังบันทึกค่ะ เช่น แปลงที่เกษตรกรกำลังบันทึกอยู่นั้น เกษตรกรทำแปลงนั้นด้วยตนเองทำเกษตรกรมบนแปลงนั้นด้วยตนเอง ให้เลือกทำเองค่ะ ต่อไปลักษณะพื้นที่ พืชที่ปลูก ชนิดแปลง ชนิดแปลงของเกษตรกรนะคะ เป็นชนิดแปลงชนิดใด อินทรีย์ อยู่ในระยะปรับเปลี่ยน หรือไม่ใช่อินทรีย์เลย ต่อมานะคะ บันทึก ชนิดของสารเคมีที่ใช้ครั้งสุดท้าย แหล่งน้ำ ประเภทของกรรมสิทธิ์ ลักษณะกายภาพของแปลง และแผนที่แปลงปลูกค่ะ โดยเกษตรกรจะต้องวาดแผนที่แปลงปลูกโดยระบุทิศเหนือ ทิศใต้ ของแปลงตนเอง ว่าติดกับแหล่งน้ำหรือมีแผนที่การปลูกอย่างไร และถ่ายรูปแผนที่นั้นลงในการบันทึกข้อมูลแปลงปลูกค่ะ หากมีหมายเหตุกรอกหมายเหตุค่ะ ชนิดโฉนด เมื่อเรากรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ มุมบนด้านขวาให้เกษตรกรกดบันทึกค่ะ เมื่อบันทึกข้อมูลแปลงปลูกเรียบร้อยแล้ว หน้าต่างจะโชว์ดังด้านขวาค่ะ คือรูปโปรไฟล์ ชื่อนามสกุล ที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ QR code และเป็นข้อมูลแปลงปลูกที่เราทำการกรอกข้อมูลไว้ค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการบันทึกปัจจัยการผลิต พืชที่ปลูกในแปลงที่เราทำการบันทึกข้อมูลไปค่ะ อันดับแรกนะคะ ต้องการบันทึกปัจจัยการผลิต เกษตรกรเลือกแปลงที่ต้องการบันทึกปัจจัยการผลิต กดบวกค่ะ หน้าต่างจะปรากฏให้เกษตรกรเลือกว่าจะเพิ่มข้อมูลในส่วนไหน ปัจจัยการผลิตหรือพืชที่ปลูก ในตอนนี้เราจะสาธิตการบันทึกปัจจัยการผลิตนะคะ ตรงตำแหน่งที่ 9 เกษตรกรกดบวกค่ะ เมื่อเพิ่มปัจจัยการผลิตแล้ว แอปพลิเคชันจะปรากฏหน้าต่างดังภาพค่ะ ในการบันทึกปัจจัยการผลิตเกษตรกร ระบุวันที่ใช้โดยระบุวันเดือน ปีพ.ศ. ปัจจัยที่ใช้หมายถึงว่าปัจจัยการผลิตที่เกษตรกรจะต้องการเพิ่ม ในแปลงนั้น เช่น ต้องการเพิ่มเมล็ดพันธุ์ เกษตรกรเลือกที่เมล็ดพันธุ์ โดยแหล่งที่มาของเมล็ดพันธุ์นั้นมาจากที่ใด ผลิตเอง ซื้อจากกลุ่มหรือสหกรณ์ ซื้อจากที่อื่น ต่อไปค่ะ ปริมาณของเมล็ดพันธุ์ที่เกษตรกรต้องการเพิ่ม มีจำนวนเท่าไหร่ในหน่วยกรัม หรือในกรณีถ้าใช้ปุ๋ยหรือน้ำหมัก มีจำนวนเท่าไหร่ในหน่วยมิลลิลิตรค่ะ โดยเกษตรกรสามารถปริมาณได้นะคะ โดยเกษตรกรสามารถประมาณได้นะคะ ต่อไปรายจ่ายของปัจจัยการผลิตที่ใช้ มีประมาณรายจ่ายเท่าไหร่ต่อไร่ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการบันทึกพืชที่ปลูก เกษตรกรเลือกในหมวดพืชเกษตรกรเลือกในหมวดพืชที่ปลูก โดยกดสัญลักษณ์บวกค่ะ เมื่อกดสัญลักษณ์บวกแล้ว หน้าตาแอปพลิเคชันจะปรากฏดังภาพค่ะ ให้เกษตรกรกรอกข้อมูลพืชที่ต้องการปลูก เช่น ต้องการกรอกข้อมูลตำลึง เกษตรกรเลือกประเภทของผักที่จะต้องการเพิ่ม เช่น ผักพื้นบ้าน เลือกหมวดตำลึง วันที่ปลูก วันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยว ปริมาณที่คาดว่าจะได้ ปริมาณที่ผลิตได้จริง ปริมาณที่ขายให้กลุ่ม โดยทั้ง 3 ข้อนี้นะคะ เกษตรกรสามารถกรอกตัวเลขได้ด้วยตนเอง โดยกดไปบนพื้นที่ว่างตรงกลาง และกดจำนวนค่ะ หรือเกษตรกรกดบวกจนกว่าจะได้จำนวนที่ต้องการ หากต้องการลบจำนวน เกษตรกรกดตรงเครื่องหมายลบได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นส่วนของการตรวจรับรอง โดยในส่วนนี้เป็นส่วนของผู้ตรวจรับรองเพื่อรับรองแปลงเกษตรอินทรีย์ค่ะ ในตอนนี้นะคะ เราสาธิตการดาวน์โหลด การบันทึกข้อมูลแปลง การบันทึกปัจจัยการผลิต การบันทึกพืชที่ปลูก เรียบร้อยแล้วนะคะ หากเกษตรกรท่านใดมีข้อสงสัยในการใช้งาน หรือขั้นตอนการใช้งานต่างๆนะคะ สามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่คู่มือเกษตรกร โดยสามารถขอรับคู่มือได้ที่อปท.ต้นสังกัดของท่านเองค่ะ หรือสามารถติดต่อมาได้ที่ศูนย์เฝ้าระวังสุขภาพหนึ่งเดียวมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ